สวัสดีค่ะ ครัวเล็กๆทำกินเองนะคะ บายคุณหนูค่ะ วันนี้เราจะมาแกงอ่อมนะคะ ผักเยอะแยะเลยนะคะ ผักหลากหลายนะคะ วันนี้จะมากินแกงอ่อมเนื้อ มีคุณหนูกินอยู่คนเดียวเนื้อนะคะ อยากกินเนื้ออยู่ แต่อันนี้หมูเดี๋ยวจะแกงแกงแดงให้เขานะคะเขาไม่กินเนื้อเดี๋ยวนี้จะแกงแดงนะคะเอาเริ่มมาดูนะคะ แกง อ่าแกงอ่อมนะคะ แกงอ่อม แกงทางภาคอีสานนะคะ แต่คนไทยทานได้ทุกภาคเลยนะคะนะคะ เครื่องปรุงและวัตถุดิบนะคะ เครื่องปรุงก็มีแค่เนี่ยใส่ปลาร้านะคะ ใส่ปลาร้าเดี๋ยวกะทิไว้สำหรับแกงแกงหมูให้เขานะคะ ก็จะมีวัตถุดิบก็มีข่านะคะหอมแดงนะคะ แล้วก็พริกแห้งพริกขี้หนูแห้งนะคะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ จะใส่พริกขี้หนูสดไปหน่อยหนึ่งนะคะเนี่ย แล้วก็จะมีผักผักหลากหลายจะใส่ผักอะไรก็ได้นะคะ อันนี้ผักชีลาว อันนี้มีไว้นานและเหี่ยวเลยนะคะ ใบแมงลัก ถั่วฝักยาว ต้นหอมนะคะ ต้นเขาเรียกว่าต้นดอกอะไรล่ะ ดอกฟางตุ้ง ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ต้นฟางตุ้ง แล้วก็มีมะเขือเปราะนะคะ มะเขือเปราะ อยู่ในตู้เย็นนะคะ แค่ดำนะคะ ไม่เสียนะคะ เดี๋ยวมาดูคุณหนูนะคะ เดี๋ยวมาทำวัตถุดิบให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะคะ ค่ะ มาค่ะนะคะ เราจะมาโขลกพริกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่นะคะ ใส่ตะไคร้ ตะไคร้โขลกไปก่อน แล้วก็ข่านะคะ โขลกให้ละเอียดก่อนเราไม่ต้องโขลกให้ละเอียดยิบนะคะ พอหยาบๆนะคะ ที่ไม่ใช้เครื่องปั่นเพราะว่าถ้าใช้เครื่องปั่นแล้วมันจะละเอียดไปนะคะ นะคะ เพราะว่าเราไม่ใช้เครื่องปั่น เครื่องปั่นจะทำให้ เครื่องนะคะ เครื่องที่เราจะ ตำเนี่ยมันละเอียดเกินไปนะคะ เราขอหยาบๆนะคะ ก็พอประมาณนี้นะคะ ตะไคร้กับข่านะคะ พอประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เราจะใส่พริกนะคะ ใส่พริกลงไป พริกนี่แช่น้ำนะคะ ล้าง เอาเม็ดออกและล้างแช่น้ำ นะคะ ล้างแช่น้ำออกหน่อยนึง แล้วก็ขอใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือกันกระเด็นนะคะ และแหลกเร็วด้วย โขลกไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะใส่หอมนะคะ ใส่หอมกับกระเทียมลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็โขลกให้ละเอียดนะคะ ละเอียดกว่านี้หน่อยนึงนะคะ นะคะ ใส่หอมกับกระเทียม ล้างสักหน่อยหนึ่งนะคะ โอเค โขลกต่อค่ะ งานยากค่ะ งานยากโขลกพริก โอเค เดี๋ยวเรา เราก็เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เนื้อนะคะ อันนี้น้ำล้างครก นะคะ น้ำล้างครก ก็มีผัก มีผักม่วงอยู่หน่อยนึงนะคะ มะเขือม่วง อันนี้พริกที่เราโขลกไว้เมื่อครู่นี้นะคะ หยาบๆนะคะ ผัก จะช้ำหน่อยหนึ่งเพราะล้างล้างไหลน้ำนะคะ มะเขือถั่วฝักยาว ใบแมงลัก น้ำปลาร้านะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันค่ะ นะคะ ลืม ลืมอ่ะตอนที่เอาเนื้อลงไปนะคะ เนี่ยแล้วเราก็เอาเนื้อนะคะ เอาเนื้อลงมาผัด นะคะ ผัดกับพริกนะคะ ผัดได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็เอาน้ำล้างครกนี่แหละค่ะเติมลงไปเลยนะคะ เติมไปไม่ต้องมากนะคะ โอเค เอาน้ำขลุกขลิกพอค่ะนะคะน้ำขลุกขลิกพอ พอเริ่มเดือดนะคะ เริ่มเดือดเราก็จะใส่ ผักนะคะมะเขือถั่วฝักยาว ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้า นะคะตามด้วยน้ำปลาร้า เกลือนิดหน่อยนะคะเกลือนิดหน่อย เพราะว่าเราใส่ไปในตอนตำพริกแล้วนะคะเดี๋ยวชิมรสเอา เดี๋ยวเรามาชิมรสทีหลังนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะน้ำตาลปึกหน่อยนะ มะเขือม่วงใส่ลงไปเลยค่ะผักนะคะ ผักที่เราชอบ นะคะแล้วก็ตามด้วยผักกวางตุ้ง นะคะดอกกวางตุ้ง แกงอ่อมเราขอน้ำขลุกขลิกนะคะเราไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ เดี๋ยวรสหวานของผักนะคะความหวานของรสผัก จะ เราไม่ให้ผักเปื่อยนะคะเราขอผักกรอบๆนะคะ นะคะเราจะไม่ให้นุ่มเลยนะคะขอผักกรอบๆก็พอแล้วนะคะ หอมมากนะคะ นะคะผักสุกประมาณนี้นะคะ สุดท้ายเราก็จะใส่ ผักชีลาวนะคะผักชีลาวลงไปเลยค่ะ นะคะผักชีลาว แล้วก็ต้นหอมนะคะ ต้นหอมใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ใบแมงลักนะคะ ใบแมงลัก แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะนะคะ อ่อมนะคะอ่อมเนื้อแค่นี้ก็เสร็จแล้ว คนไหนชอบทานผักเยอะๆใส่ผักได้เลยนะคะ ผักหลายๆหลายๆอย่างเลยค่ะนะคะ น่าทานมากเลย เดี๋ยวขอเคี่ยวไว้แป๊บนึงนะคะทิ้งไว้หน่อย เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟกันแล้วค่ะ น้ำขลุกขลิกนะคะจะไม่ใส่น้ำเยอะ นะคะ พอแล้วค่ะเดี๋ยวผักสุกมากนะคะ พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อ่อมเนื้อนะคะยั่วๆครัวเล็กๆทำกินเองนะคะบายคุณหนูนะคะ ไปลองทำดูค่ะนะคะไม่ยากเลย นะคะไม่ยากเลยค่ะ นะคะต้องการรสชาติของเจ้าของนะคะปรุง ปรุงตามรสชาติที่เจ้าของชอบเลยค่ะนะคะ ครัวเล็กๆทำกินเองค่ะ อ่อมเนื้อนะคะ อ่อมสันในเนื้อค่ะ